乳液。
对吗
很棒哇！
โอเค โอเค
睡觉。
อ่ะนอนหลับถูกต้อง ดอนบอกว่ามันเห็นนะครับ
นะไม่ใช่โกนหนวดโกนหนวดใช่ครับ
ภาษาไทย
เออเขาเรียก
โกนหนวด เออห้ามแอบมองนะเพื่อนเขากันนะ
洗澡。
เออ ฮะได้มีมเยอะแน่นอนวันนี้ ซูมหน้าแต่ละคนแล้ว
跳，
跳
神，
不是两个字
跳跃。
对没错跳跃
ยังไม่ทันตอบเลยครับผม
ดอนสู้เขาดอนต้องรู้สิดอน
หวีผม
ถูกโอ้โหลุ้นแทบตายมาค่ะ
刷牙。
แปรงฟัน
เออถูกต้องเราเหลืออีก 还有一分钟二十秒อีกหนึ่งนาทียี่สิบวิค่ะ
ภาษาไทย รักนะ
ไม่ใช่จ้า
心。
อุ้ยชิงหัวใจ heart เออต่อไปค่ะ
可爱 flower sunflower
ไม่ใช่ sunflower แต่ถูกแล้วดอกไม้对了对了对了他泰语说对了ภาษาไทยถูกแล้วมีความเกมสองภาษานะคะทุกคนลุ้นนิดนึง
毕业。
ถูกเออ最后五十秒 last fifteen second
Drink
เป็นคำนามคำนาม
和
หืมคำนาม
คำนาม bottle
ภาษาไทย
น้ำขวด
เกือบแล้วเกือบแล้วแก้วน้ำจ้า
กระป๋อง
ลองเก่ง
ต่อไปต่อไป
洗手。
ไม่ใช่
แขน
สามสิบวิ last thirteen second 最后三十秒肥皂没错โอ้เก่งมาก
洗发液。
คันหัว
ขอบคุณนะดอนแต่ไม่ช่วยเลยแชมพูจ้ะ
หนาว
九
ปิ้ง
八 seven
对对冰。
six five
冰块。
four three two one 时间到了啊对了对了เฮ้ยเก่งมากวิสุดท้ายเลยเย้ทั้งหมดได้ไปกี่คะแนนแล้วคนพี่พี่นับคะแนนด้วยนะคะอุ๊ยไม่เป็นไรครับน้องดอนน้องดอนไม่ต้องเก็บทุกอย่างก็ได้ครับตั้งแต่ช็อตแรกคนละเก็บทุกอย่าง刚才有没有注意到เมื่อกี้ได้แอบดูไหม
手机。